พวกนกโง่
ใกล้หมดเลยนะใกล้หมดเลยนะใกล้หมดเลยนะ
มาให้มึงรอดไปตั้งแต่คนเดียว
ใกล้หมดเลยใกล้หมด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 
นี่ไง ไม่ว่านกหรือว่าไดโนเสาร์
ใกล้หมดแล้วเป็นแชมป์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 
ไป
ไปมึงไปสิมึงไปสิ
ใกล้หมดแล้วเป็นแชมป์
เฮ้ย
มึงไปสิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่บุ๊กพี่บุ๊กว้าวเหี้ยแล้วพี่บุ๊กอย่า พี่บุ๊กอย่า อย่า
เพื่อรักอะไรโพด
เกมนี้มันจะเจ๊งแล้วเหรอพี่ เจ๊งทุกเกมแล้วอย่างเงี้ย ชิบหายละ
ไม่มีเกมเล่นแล้ว
ไม่มีเกมเล่นแล้ว
เกมเจ๊ง
อะไรวะ
เกมมันกำลังจะเจ๊งแล้วเกมเนี้ย
โอ๊ยหรือไปนอนดีวะพี่ปวดหัววะ
เอา <laughs> ก็ถ้าปวดหัวก็ไปนอน ไปนอนหรือไปแบกสาวอีกล่ะเราอะ
ไม่เมื่อวานผมไปนอน
เดี๋ยวนี้เชื่อไม่ค่อยได้เลยนะ
วันนี้ผมมาเที่ยงตรงเลย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมตัวผมมันแปลกๆวะ
สีกูมันแบบเด่น
เออ
เด่นจัดอะ
พี่ดูหัวผมดิ
เฮ้ยเธอทำไมหัวมันเป็นงั้นน่ะ
หัวผมมันแปลกๆอ่ะ เออ
มันเป็นลายใหม่เหรอ
ทำไมหัวเป็นอย่างนี้อ่ะ น่ากลัว
โอ้ชิบเป่งละ
ขอโดดข้ามหัวไปเลยนะ
เฮ้ยโอ้โห ภาษานำหนึ่งมาตลอด
<laughs> ขอโดดข้ามหัวไปเลยนะ
ขอโทษนะพี่เฮ้ย นี่แหละ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยขออนุญาตเป็นอันดับ
ชิบหายแล้ว
ขออนุญาตเป็นอันดับหนึ่ง
เลือกผิดประตูเหรอ้
โอ้เอ ย
เลือกผิดประตู
เฮ้ยหัวผมเป็นอย่างนี้อ่ะ ต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ
โดนคนทุบมาเหรอ
พี่ใช้อะไรกันวะเฟดเหรอลายมันเหมือนกันเลย
ไม่เหมือน คนละลายกัน
เหรอ
ของกูเพิ่งซื้อมาใหม่ Mountain อะไรสักอย่างอะ
อยู่อันบนปะอยู่ไอ้แบบ
เออสามถ้วยอะ
เอ้ยทำไมพี่รวยอย่างวะ
ไอเชี่ยใช้หมดเลยอะตะกี้
เก็บมาต้องนาน มองอัดนะพี่คืนนี้โอเคปะ ข้างบนมีสาม
ไปหาคนเล่นก่อนเถอะ
ไม่ข้างบนมีสามพี่เอ็มอีกหนึ่งเป็นสี่เราอีกสามเป็นเจ็ด
ใครนะใครบ้างนะ
เอาสิน กิจแล้วก็
กิจเล่นเหรอ
เนยใช่ แล้วถ้ามีคุณ
กิจมันไม่ชอบเล่นไม่เหรอ
ก็บอกว่าเกมในกระแสกำลังมา
โอ้โหตอนไม่มีกระแสไม่มีใครอยากเล่น
เออผมอยากเล่น
กิจบอก กิจบอกเกมนี้มันแบบ มันอะไรวะมันแบบเออมันกากอะภาพมันกากอะ
กากเหรอ
ไปใกล้อีกหนึ่งไง
เอาเหี้ยไอ้ฮันรีบจากคนแรกโดน
อะไรนะพี่
นั่นสไลด์หายไปตายเลย
เล่นมาเนี่ย
เล่นอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นไงอะมองอาสะ
เล่นไม่เป็นนะด
เอ้ยเดี๋ยวก็เป็น
ิ ไม่เอาไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย พวกเรามันโคตรโหด
โอเค
ผมจับมันให้พี่
พวกเราแม่งโคตรของจริงเลยว่ะ
ทดไว้ในใจหนึ่ง
เออผมจับมันอยู่ผมจับมันอยู่โอเค พี่กล้าพี่ยึดก่อนเลยพี่
ทดไว้ในใจหนึ่ง
หยุดละ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยล้มไอ้สัส ไปดิไปดิไปดิ
นี่บังผมดึงอยู่พี่ไปพี่ยึดเร็ว
โอ้ย
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วมา เออ
โอ้ย
ไอพวกนักฆ่า
เราต้องผลักเราต้องผลักมันมาเราต้องผลักมันปะ
ไม่เราไม่ต้องจับ
เราเบียดดีนะ
มันโดดพลาดอ่ะเออเบียดก็พอเดี๋ยวมันล้ม
เฮ้ยเฮ้ยนี่บุ๊กนี่หว่า
เฮ้ย
พี่บุ๊กขยับมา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  โคตรเหี้ยเลย
ตายซะ เจอสามสหายเรา ข้อหาที่กูโดนแพ้บายพวกมึงต้องตาย ตาย ตายซะ สูญพันธุ์ไส้หมดไอ้พวกนกโง่
ใกล้หมดเลยนะใกล้หมดเลยนะใกล้หมดเลยนะ
ไม่ให้มึงรอดไปแม้แต่คนเดียว
ใกล้หมดเลยใกล้หมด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 
นี่ไง ไม่ว่านกหรือว่าไดโนเสาร์
ใกล้หมดแล้วเป็นแชมป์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 
ไป
ไปมึงไปสิมึงไปสิ
ใกล้หมดแล้วเป็นแชมป์
เฮ้ย
มึงไปสิ
สวยสวยสวยผมยอมฆ่าผมยอมจับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไป
เอาอีกแล้ว
สวยสวยสวย
วู้ฮู้ เฮ้ยพี่บุ๊กไม่เอาพี่บุ๊กพี่บุ๊กพี่บุ๊กไม่เอาพี่
ช้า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 
ไม่เอาพี่ไม่เอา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 พี่บุ๊ก
เฮ้ยพุ่งก่อนพุ่งโอ้โห
พี่บุ๊กไม่เอาพี่บุ๊กอย่าจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นด่านต่อไปเขาไปสู้ด่านต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่บุ๊กพี่บุ๊กว้าวเหี้ยแล้วพี่บุ๊กอย่าพี่บุ๊กอย่า อย่า
เพื่อรักอะไรโพด
โอ้ยพี่บุ๊ก
เออแล้วอย่างงี้เป็นแชมป์เลยปะเป็นแชมป์เลยปะ
ทำไมไม่ไปเล่นล่ะพี่
อย่างนี้เป็นแชมป์เลยปะ
แชมป์เลยดิ พี่บุ๊ก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าจะไม่เล่น
ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะผมอุตส่าห์ยอมเสียสละตัวเองค่ะ
โอ้โห พี่บุ๊ก
ไอ้ที่นั่นมันจะรอดแล้วไปคนหนึ่งอะ
ผมว่าจะแก้แค้นที่พี่ชนะผมว่า
ไอ้ที่นั่นมันจะรอดแล้วไปมีคนหนึ่งอะ
มึงจำได้ไหมที่กูกระโดดแล้วมึงชนกูตะเกียมึงกูกระโดดแล้วมึงชนกูตะเกีย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ อะไรวะเนี่ย
เจอ
ไป
Bunny hop bunny hop
โอ้ย
bunny hop
โอ้ผมบันดี้ไม่ได้ว่ะผมอยู่ข้างหลังว่ะ
เออ bunny hop bunny hop
เอ้ย
อ๋อถ้าเกิดเป็นทางลงเราต้องโดดลงนะ
เออ bunny hop ไง
ใช่มันถึงจะไว
เดี๋ยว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 
เออ เออ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ bunny hop
เฮ้ย
bunny hop
เฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ยเออ
กูขอไปทำแต้มก่อนละกัน
เออ
ด่านนี้ขอทำแต้ม
ทำแต้ม แต้มคิว แต้มคิว
แต้มที่หนึ่งนี่แหละ
เฮ้ยพี่ไปไกลจังวะ โอ้โห
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เป็นไงล่ะ
ชิบหายแล้วไอ้นั่นมันไปแล้ว
เกียนอยู่
ไอ้นั่นมันไปแล้วกูจัดการเองตรงนี้กูคุมตรงนี้กูคุมตรงนี้กูคุม ตรงนี้กูคุมตรงนี้กูคุม ตรงนี้กูคุม ตรงนี้กูคุม
ผมมาแล้วพี่
ตรงนี้กูคุม
ตรงนี้พี่คุมตรงนี้ผมก็คุมว่ะ ช่วยกันว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยกูจับซ้ายกูจับซ้ายกูจับซ้าย
จับกันเอง ผมจับขวาผมจับขวา
นี่ไง
ไอ้ไส้กรอกมาดิไอ้ไส้กรอกมาดิไอ้นกมาดิมาดิจะไปไหนกัน
ไปไหน ไปไหน
จะไปไหนกัน
ไปไหน
ฮะไอ้เหลืองไอ้
ไปไหน
ไอ้ส้มมาดิไอ้ส้มไอ้ส้ม
อย่าไป
จะไปไหนกันจะไปไหนกันไอ้ไส้กรอกมาดิมาดิจะไปไหน
ไอ้นก
กูโดนดัน
มา
คนมันเยอะไป
อย่าเพิ่งไป
ต้มไปไหน
คนมันเยอะไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ฮะไอ้เยลลี่ไอ้เยลลี่
อย่าเพิ่งไป
ถือมาถือมา
อย่าเพิ่งไป
รอกี่ศพแล้ววะกี่ศพแล้ววะเฮ้ยผมว่าเราต้องไปแล้วอ่ะพี่
อย่าเพิ่ง กูไปแล้ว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 
โอ้เราต้องไปแล้วโอ้เราต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้วเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะกูไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูล่วงเดี๋ยว
ไม่พี่เร็ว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 
ชิบหายแล้ว
เร็ว
ไอ้ลิงมันจับไอ้ลิงมันจับเชี่ยอะไรไม่
เร็ว
โอ้ย
ได้ปะ ทันปะ
ไอ้ก็
ทันปะ
เฮ้ยกู30 36
เฮ้ย
โอ้ย
ตรวจคนเข้าเมืองนี่
เด็กเกเรว่ะ
อย่างนี้เราก็สบายใจได้ดีว่าไม่มีแฮกเพราะทุกคนไอ้นี่ หรือว่ามันไม่เกี่ยววะเพราะว่า
ใช่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
อาจจะมีแฮกแบบเข้า
มันอาจจะเปิดตอนสุดท้ายปะ
ห้องมากับเราอะหมายถึงว่าแบบไม่ได้แข่งอะแต่แบบแม่งดันมาเล่นห้องเราอะ
เออแต่เราก็ต้องตั้งดีเลยนี่หว่า ตอนแข่งปะ
โอ้โห
สักนาทีหนึ่งอะ
สีมึงแบบมองง่ายจัดอะ <laughs> มึงจะตั้งดีเลย์ไปเพื่ออะไรเนี่ย
เออว่ะไอ้
เจอหน้านี้ก่อนรู้เลย
ไอ้เหี้ย
แต่เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนกันปะ
มันจะได้เข้าทีม
มาถึงแบบตัวแบบ
เฮ้ยเรา test ดีกว่าเดี๋ยวเราไปยืนสี่คนเลยกระดานเหลืองเนี่ยเราไปสี่คนเลย
ใส่ปิ้งมาเลยอะ
คนละฝั่ง
มัชเมลโล่อะมัชเมลโล่
เราต้องขึ้นไปก่อนให้ได้
เออเจอกันมัชเมลโล่
เจอกันมาเป็นโล
อันนี้ต้องเหยียบอันกลางเลยเหรอ
ไอตรงนี้ถ้าคนเยอะไปอ่ะไปขึ้นอันนู้นดีกว่า
โอ้ยเชี่ยมันดึงผม
เออถ้าคนเยอะไปขึ้นธรรมดา
ไม่ค่อยคุ้ม ใช่ไม่งั้นตาย
เชี่ยจะเปิดเสียง
เอามีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง
เหี้ยแล้วน้ำมา น้ำมาเฮ้ยชิบหายแล้ว
มีคน น้ำมาปลากินมด
น้ำมาไปกินรถลำรถกินปลามาเอาว่า
เฮ้ยเอา ทำไมตัวกูกระเด้งขึ้นน่ะ
พี่ คนมันเยอะไปวะ
โอ้โหเจอกันหน่วง
เดี๋ยวกูว่าแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้ว
ทำไมคนมันเยอะวะ คนมันเยอะวะ คนมันเยอะวะคนมันเยอะวะ
กูว่ากู
เฮ้ย
ไปแล้ว
แปลกๆแล้ว
ผมจะถึง
มาแล้ว
กูแปลกๆแล้ว
ธรรมดาแล้ว
คนมันเยอะวะ
เฮ้ยกูล่วง
ไม่พี่บุ๊ก
อย่าพึ่งกูบักอะไรเนี่ย
พี่ตายยัง
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
พี่ตายยัง
ยังแต่มีคนจะแกล้ง
เพื่อน
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
กู มีคน
อะไร
แกล้งกู
อะไร
มีคนแกล้งกู
เฮ้ยพวกเรา
มีคนแกล้งกู
พี่บุ๊กมาแล้ว
กำลังมา กำลังมา
พี่บุ๊กมาแล้ว
ต้องลง ไป
โอ้ยมีคนแกล้ง มีคนแกล้งกู
พี่บุ๊กมาแล้วพี่บุ๊ก
เฮ้ย
ขยับขยับข
มาดิ เออ
ขอกอดหน่อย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  ขอกอดหน่อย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  กูไปแล้วกูไปแล้วสัตว์กูไปแล้ว ขอกอดหน่อย
ไปพวกเวน
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ย มันเอาคนจำกัดนะระวังนะ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตรอยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตร อยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตร
กำลังมาสอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะศูนย์คนเหรอ qualify ศูนย์คนเฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
เหลือสองคน จริงจังเลย
ไอ้เหี้ยพวกเราสุดยอดพวกเราฆ่าหมด
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
ไอ้เหี้ย
สองคนจริงว่ะ
พวกเรา
ไอ้เหี้ยของจริงจัง
จะดูไว้ละทีมที่จะลงแข่งอ่ะ คิวหมดแน่
เลย คิวหมด
เกมแห่งประวัติศาสตร์
เฮ้ยอันนี้มันยังไม่ถึงแบบ4เลยปะ หรือมันจะข้ามแบบมันข้าม
พี่บุ๊กมา
ชิวเลย
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งเสื้อผ้าไม่เกี่ยว
เฮ้ย ทำไมมาอยู่ใกล้กันวะเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเสื้อผ้าไม่เกี่ยว
พี่จะจับผมปะเนี่ย
ไม่จับอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเสียดายวะ
ใกล้กันเกินใกล้กันเกิน อย่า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  ได้ได้ได้ดิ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 
เอ้ยเอ้ย
จับไว้
เอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่
เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยยายกา
ตัวเอียงด้วยนะ
ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
จำไว้
นี่ พี่มุกอย่าพี่มุกอย่าพี่มุกอย่าอย่า อย่า ปล่อยผม ปล่อยผม
<laughs>
ไหวอีกแล้ว
1 1 1 1
หนึ่งวะ เหนื่อย
โอ้
ไอ้เหี้ยตอนแรกมันจะได้จับอยู่แล้วแม่งเด้งขึ้นไปสัตว์
ย
ว่ะนี่ด่าน best map พวกเราเลย